สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอสุรชัย วันนี้เราจะมาท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศ นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ ที่บ้านมะนาวหวานนะครับ พร้อมกับ แนะนำจุดกางเต็นท์นะครับ และจุดชมวิวสวยๆนะครับ บ้านมะนาวหวานนะครับ นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ สนใจก็ทักเพจได้ไปเลยนะครับ นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับผม สวยงามมาก บรรยากาศยามเย็นๆและเช้าๆนะครับ มีทั้งจุดกางเต็นท์ ห้องน้ำบริการสะอาดสะอ้าน มี บ้านพักนะครับ เป็นรถนะครับ เป็นห้องนอนนะครับ เป็นอีกบรรยากาศนะครับ ริมเขื่อนป่าสัก หรือสนใจที่จะกางเต็นท์ก็จะมีจุดกางเต็นท์ให้นะครับ สนใจจะเป็นบ้านพักนะครับ บ้านรถนะครับ นี่ครับจุดชมวิวนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เดินขึ้นไปนะครับ ชมวิวด้านบนนะครับผม เซลฟี่สวยๆนะครับ ยิ่งตอนเวลาเปิดไฟแล้วนะ ยิ่งสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ผมมาถ่ายในช่วงเย็นๆ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผม แต่เวลาเปิดไฟเราสวยมากนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ได้สัมผัสบรรยากาศริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ ก็ทัก น้องอาร์ตมาได้เลยนะครับ เจ้าของรีสอร์ทนะครับ แล้วก็เป็นจุดกางเต็นท์นะครับ บริการ กางเต็นท์นะครับมานี่ จุดนี้แหละครับผม กางเต็นท์ริมเขื่อนนะครับ ออกจากรีสอร์ทไปนะครับ ข้ามถนนไปก็เห็นนะครับ ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักนะครับ สวยงามมากครับ ตอนเย็นจะเห็นพระอาทิตย์นะครับ ตกดินนะครับผมฝั่งเขาพระสวยมาก นี่ครับคือภาพตอนเปิดไฟแล้วนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็ลานกลางเต็นท์นะครับ ที่มองเห็น เขาพระนะครับ เขาพระสวยๆนะครับ ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักนะครับ บ้านมะระหวาน จุดชมวิวบนต้นไม้นะครับ มีบันไดเดินขึ้นไปนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ